สวัสดีครับโมเมโรซ่านะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมา พูดคุยเรื่องสเตอร์นะครับผม พอดีตัวเก่าใช้ 32 ฟันนะครับ32 ฟันรู้สึกว่าจะ ดันไปนิดนึงสับเกียร์ที ตัวนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นตัว สุดท้ายตัว 29 ฟันนะครับผม เมื่อก่อนตอนแรก ที่ผมลงคลิปไป ตัวนี้ ตัวแรกจะเป็น 14 ฟันนะครับ ทีนี้ผมอัปเกรดใหม่เป็น 15 ฟัน 15 ฟันปุ๊บ ตัวนี้ 24 ฟันนะครับ 24 ฟัน ตัวที่ 3 24 ฟัน ตัวสุดท้าย 29 ฟันนะครับ เมื่อกี้ออกลองไป test มาดูแล้ว ก็ปรากฏว่าความรู้สึกโอเคนะครับผมโอเคกว่าตอนที่ ตัวสุดท้ายเป็น 32 ฟันเยอะเลยครับผม เพราะว่า กำลังเครื่อง 250 ซีซีรู้สึกว่ามันจะจัดเกินไปนะครับผม ออกตัวยากออกตัวลำบากครับผม เพราะว่ากำลังเครื่องมันค่อนข้างที่จะเยอะ รู้สึกว่าจะสับเกียร์ถี่ไปนิดนึง แต่เมื่อกี้ ออกไป test มาตัวนี้รู้สึกว่า เกียร์ 4 เกียร์ 5 ท่อ ไม่ดั้นนะครับผม ไม่ดั้นแล้วก็ไม่ไฟไม่ตัดจนเกินไปนะครับผม ครั้งแรกรู้สึก กำลังเครื่องมันเหลือเยอะเกินนะครับผม เพราะว่าสเตอร์มันใหญ่ แล้วมันวิ่งไม่ไหลปลายนะครับผม แต่ว่ามันได้ต้นดีมากตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มันได้ต้นดีมาก คือตัวที่ผมเอาไปกระชากเอาไป drift นะครับผมตัวนี้ แต่ตัวนี้รู้สึกก็ลองไปลองไป drift ดูนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าโอเคก็โอเคอยู่นะครับ ยัง drift ได้อยู่ เพราะว่าพื้นก็เป็นสนามหญ้าด้วยมันก็เลย drift ง่ายนะครับผม แต่ตัวนี้รู้สึกว่าขี่แล้ว ไหล ขี่ง่าย ไหลขึ้นนะครับผมตัว 29 ฟัน สเต็ปของผมคือจริงๆมันไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรนะผมไม่ได้เป็นช่างยนต์ช่างมอไซค์ไม่มีความรู้เรื่องกับการไล่สเตอร์อะไรมากมายนะครับผมก็คือลองครับผมใช้วิธีการลอง คือใครจะบอกว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้คือผมเป็นคนที่แบบว่า ต้องลองทำครับผมเพราะว่าแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันนะครับผมเรื่องน้ำหนักเรื่องซีซีคือไม่มีใครสามารถจะมาบอกเราได้หมดครับว่าจะต้องเท่านี้เท่านี้ครับผม อันนั้นก็ บอกได้แค่เป็นทฤษฎีครับผมแต่ว่าปฏิบัติจริงคือ เราไม่สามารถรู้เลยว่า กำลังเครื่องช่วงล้อขนาดล้อขนาดซีซีรถ ความ น้ำหนักของรถทุกอย่างมัน balance กันหมดครับผมเรื่องสเตอร์ ผมก็ไปซื้อมาจริงๆซื้อมา2ตัวเลยครับผมเป็นตัว28ฟันกับตัว29ฟัน แต่ทีนี้ผมใส่ตัว29ฟัน คือว่า เพราะอะไรเพราะว่าตำแหน่งความตึงของโซ่มันจบได้พอดีครับผม จบได้พอดีผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้ไปเลย 28 ฟันก็อาจจะไหลไปนิดนึง แต่ผมก็ happy กับตัว 29 ฟันตัวนี้ครับผมคิดว่าจะต้องเป็นตัวนี้แหละโอเคจบละไม่เปลี่ยนละก็ขี่ง่ายขึ้นครับผม คือกำลังเครื่องมันแรงอยู่แล้ว คือเราลดอีกนิดนึงให้มันไหลปลายแต่กำลังเครื่องต้นให้มัน drop ลงนิดนึงครั้งแรกรู้สึกว่าจะแรงเกินไปนะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะจบอยู่ที่ตัวนี้ครับสเต็ปของผมนะครับผมเป็น15 24 24 แล้วก็ 29 นะครับผม อันนี้เป็นสเต็ปของผม เป็น เครื่อง 250 ซีซีนะครับตัวนี้ ก็จะจบที่ตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆที่ บางคนไม่รู้เลยว่าจะต้องไล่ยังไงก็ ผมมีหลักการคือต้องลองครับผมต้องลองด้วยตัวเองคือบางทีเราทำครั้งแรกมันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนิดนึงครับผมแต่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ครับถ้าเกิดไปฟังคนอื่นมากก็ไล่ไม่จบครับผม อันนี้ผมก็ได้สังเกตพอ คร่าวๆประมาณนี้ครับผมก็คิดว่าจบแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้เครื่อง 250 ซีซี สเตอร์เบอร์นี้ครับผมล้อขอบ6เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอนวิ่งอีกทีนะครับผมตอนให้เดี๋ยวให้มีคนถ่ายให้หรือมีคนขับให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่ามันไหลปลายมากขึ้นน้อยแค่ไหนแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเหลือ ท่อนะครับผมที่ยังไม่ทำตัวนี้เป็นท่อที่ทำกันเองครับผมคือเอาจากเศษเหล็กดัดมา ออกแบบไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะ ส่งตัวนี้ครับไปให้ ช่างทำท่อเขาทำให้นะครับผมตัวนี้แก้ลองไว้ก่อนรู้สึกว่าคอมันจะรีดไปนิดนึงครับคอมันเป็นแค่เหล็ก6หุ่นครับเพราะว่าเหล็กมันมีอยู่แค่นี้เดี๋ยวน่าจะต้องเพิ่มเป็น เหล็ก คอ1นิ้ว อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองปรึกษาช่างก่อนนะครับผม ลองให้เขาแนะนำครับผมสายที่เขาว่าถนัดจริงๆเรามีหน้าที่ทำสร้างไปแล้วก็ ให้ช่างเขาช่วยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผม ก็เหลือแค่ท่อนะครับ เหลือแค่ท่อแล้วก็จะถอดทำสีนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมสำหรับคันนี้ มีเพื่อนๆถามมาหลายคนนะครับ ว่า คันนี้จบอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมทำเสร็จทำสีเสร็จปุ๊บผมมารีวิวทีแล้วผมจะแจ้งราคานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ตอนนี้ยังไม่แจ้งราคานะครับเพราะว่า ยังไม่เสร็จทั้งหมดนะครับผมเรื่องสีเรื่องอะไรยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอดูนะครับผม ว่าตอนนี้จะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมุมสร้างด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ